มีใครเป็นเหมือนกันบ้างไหมคะเวลาเราเครียดๆเรามองหน้าลูกเราเราก็รู้สึกตลกขึ้นมาเฉยเลยค่ะ
ค่ะ
<laughs> ความรู้สึกคือเอ๊ะทำไมมันน่ารักอย่างนี้นะคะ ก็เด็กๆบ้านเราเองค่ะ ทั้งหมด7ตัวนะคะ แต่ว่า2ตัวเนี่ยจะ2ตัวใหญ่จะไม่ค่อยสนิทกันนะคะ สนิทกันตอนเด็กๆค่ะ พอโตเขาก็จะไปมีชีวิตของเขาเองนะคะ ส่วนอีก5ตัวชิวาว่าก็ยังอยู่ในความดูแลของแม่นะคะ วันนี้เนี่ยเราได้วัตถุดิบมาทำอาหารนะคะ ก็หาข้อมูลมาแล้วนะคะ พริกหวานเนี่ยก็มีประโยชน์เหมือนกัน ส่วนเราเนี่ยจะให้เป็นแบบต้มสุกนะคะ จริงๆก็อาจจะกินดิบได้นะคะ เพราะว่าหมาน้อง น้องหมา <laughs> หมาตัวเล็กนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่แค่นิดๆหน่อยๆนะคะ
อ้อ
ให้มันมีกลิ่นแปลกๆเข้ามาบ้างนะคะ มันไม่มีความเผ็ดนะคะ พริกหวาน แต่จะมีความฉุนของพริกนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่านางกินแล้วอ่ะ นางมีอาการยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวให้วันนี้เลยจ้า ล้างทำความสะอาดทั้งหมดก่อนนะคะ วันนี้จะได้เป็นพริกหวาน แล้วก็จะมีผักกาดขาวนะคะ 2หัวใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ วันนี้เราได้ไก่มานะคะ ปกติไก่จะหมดต้องใช้อย่างอื่นแทน นางก็ไม่ค่อยกินกันนะคะ อ๋อ แล้วก็มีมันหวานญี่ปุ่นนะคะ เป็นข้างนอกสีม่วง ข้างในสีเหลืองนะคะ เป็นแบบมีรสชาติหวานเลยค่ะ ก็จะมาปอกทำความสะอาดหั่นเป็นชิ้นนะคะ เพื่อที่ จะได้สุกง่ายนะคะ วันนี้เราจัดเนื้อไก่มาเต็มมากด้วยความโลภนะคะ เพราะว่า2อาทิตย์ที่ผ่านมานี่คือไม่มีเลยนะคะ คือเศษเนื้อไก่เนี่ยมันหมดตลอดเลย มีแต่อกไก่ ซึ่งเด็กๆไม่ชอบกินค่ะจริงๆ ทีนี้เราก็แก้ปัญหาด้วยการ ใส่ผักเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ไก่เนี่ยพยายามถ้าเจอหนังก็จะเอาออกนะคะ เด็กบ้านนี้เขาจะมีระบบแยกออกนะคะ ว่าอันไหนอกไก่ อันไหนเนื้อไก่นะคะ อันไหนเป็นอกไก่นี่ไม่กินขนาดใช้เป็นอกไก่บดละเอียดนะคะ เพื่อนๆ นางก็ยังแยกออก ประชดด้วยการไม่กินนะคะ แม่ก็เสียใจเหลือเกิน โอ้ยทำตั้งนานไม่กิน ตอนนี้เดี๋ยวเรามาล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็จะไปลงหม้อนะคะ โอเคเรียบร้อยจ้า เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เนื้อไก่เยอะมากค่ะ หม้อก็เล็กๆนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เต็มล้นเลยค่ะ ก็ต้องพยายามแบบเปิดไฟอ่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวใช้ทัพพีคอยคนๆเอานะคะ ไม่ให้มันไหม้นะคะ สงสัยแม่จะต้องไปจัดหม้อเบอร์ใหญ่มานะคะ อันนี้เนี่ยเบอร์ 28 กับ 26 นะคะ ก็พอเจอไก่เข้าไปกี่โลล่ะ วันนี้เราซื้อมาประมาณ ตักๆๆๆเต็มถุงแล้วก็มัด 3 ถุงใหญ่นะคะ ถุงละประมาณสัก 200 กว่า โลหนึ่งประมาณ 70-80 นะคะ นี่ค่ะ แบ่งแล้วก็ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวจะจัดแบ่งเป็นมื้อๆนะคะ แล้วก็แช่ฟรีซเลย แช่ตั้งแต่ตอนร้อนๆไปเลยค่ะ เพราะว่ามันจะได้รักษาคุณภาพอาหารนะคะ ส่วนตู้เย็นจะพังช่างมันจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวมาคนๆดูก่อนนะคะ ว่ามันจะมี เศษอะไรไหมหรืออะไรยังไง แล้วก็เช็คความเรียบร้อยอีกหนึ่งรอบก่อนเสิร์ฟ โอเค เด็กๆกินเกลี้ยงเหมือนเดิมนะคะ วันนี้กินเสร็จก็มีอาการแบบ ฉุนนะคะ ฉุนฉุนฉุนอยู่